ฟัน 88 สมัครสมาชิกรับฟรี 300 บาท รายละเอียดอยู่ที่ First Comment นะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คนคอบอลร่วมกับแฟนเพจ Manchester City Thailand ครับนำเสนอข่าว Manchester City ประจำวันนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่ม See First ด้วยนะครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกครับกิริชเผยดู skill KDB ทุกครั้งก่อนวิลล่าเตะแจ็คกิริชแนวรุกคนเก่งของแอสตันวิลล่าเผยสิ่งที่เขาทำเป็นประจำนะครับก่อนที่ทีมแอสตันวิลล่าจะลงแข่งว่าเขาชอบดูคลิป skill การเล่นของนักเตะที่เขาชื่นชอบอย่างเควินเดบรอยและก็ฟิลิปเป้คูตินโญ่แทบทุกครั้งแหละครับทั้งนี้สื่อแท็บลอยด์ชื่อดังของอังกฤษอย่างเดลิสตาร์ก็ได้รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เล็งแจ็คกิริชเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพสำหรับฤดูกาลหน้านะครับนอกจากนี้เดวิดออสตรินอดีตนักข่าว tier หนึ่งของ BBC ก็เผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แอบเล็งกิริชมานานแล้วด้วยเช่นกันในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนแข่งผมมักจะดูวิดีโอของนักเตะที่ผมชื่นชอบอย่างเควินเดบรอยและก็ฟิลิปเป้คูตินโญ่เป็นประจำซึ่งผมก็ทำมันทุกครั้งก่อนที่ทีมของผมจะลงแข่ง ปากดีเป็นเหตุแมนซิตี้ยื่นเรื่องถึงสกายสปอร์ตกรณีคีนด่าวอลเกอร์ไอ้โง่ เป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วนะครับสำหรับรอยคีนเมื่อสื่อชื่อดังอย่างเดลิเมลออกมาแชร์ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้รับไม่ได้กับการที่คีนไปด่าวอลเกอร์ว่าไอ้โง่หลังจากที่เขาพลาดท่าเสียจุดโทษเพราะทำฟาวล์ซาดิโอมาเน่ในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลไป1-1นะครับโดยล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นเรื่องตำหนิสถานีโทรทัศน์สกายสปอร์ตแล้วที่ปล่อยให้รอยคีนตำนานแข้งปีศาจแดงวิจารณ์นักเตะด้วยถ้อยคำที่รุนแรงออกสื่อเลยครับโดยสโมสรมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุและการไปด่านักเตะด้วยถ้อยคำว่าไอ้โง่ถือเป็นการล้ำเส้นมากเกินไปนะครับ อยู่ต่อแน่ KDB ยันชัดผมต้องการอยู่ซิตี้ต่อ เควินเดบรอยออกมาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งเบลเยียมอย่าง VTM News นะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติว่าเขามีความสุขที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้และยินดีจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เขาจะหมดสัญญาในช่วงท้ายฤดูกาลแหละครับโดยมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมเผยว่าเขามีการพูดคุยกับสโมสรบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับอนาคตแต่ยังไม่ได้มีการเจรจาอย่างจริงจังนะครับแต่อย่างไรก็ดีเควินเดบรอยยืนยันชัดเจนว่าไม่มีเหตุผลที่เขาต้องออกจากสโมสรที่เขาอยู่ด้วยแล้วก็แฮปปี้ขนาดนี้ผมอยู่กับสโมสรที่มีเจ้าของทีมที่ยอดเยี่ยมพวกเรามีการพูดคุยกันเล็กน้อยตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงเจรจาอยู่ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อไปดังนั้นเรื่องการเจรจามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แฟนซิตี้เรียกร้องดึงเชโก้ร่วมทัพ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อกีฬาท้องถิ่นประจำเมืองรายงานข่าวว่าแฟนบอลเรือใบสีฟ้าเรียกร้องให้ต้นสังกัดดึงเอเดนเชโก้ศูนย์หน้าของโรม่ามาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทยอยกันบาดเจ็บแหละครับโดยเอเดนเชโก้เป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมและยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆโดยเชโก้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทั้งสิ้น130 นัดยิงไป 50 ประตูนะครับและนับตั้งแต่เขาย้ายออกไปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงความยอดเยี่ยมของเขาอยู่หลังจากลงเล่นให้กับโรม่าเป็นสิ้น 137 นัดและสามารถทำประตูได้ 62 ลูกในทุกรายการนะครับ ปิดท้ายที่สเตอร์ลิงได้รับอาการบาดเจ็บล่าสุดในการซ้อมกับทีมชาติอังกฤษ ราฮิม สเตอร์ลิงได้รับอาการบาดเจ็บอีกรายต่อจากนาธานอาเคในระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมชาติอังกฤษแต่อย่างไรก็ดีแกเรธ เซาเกตกุนซือของสิงโตคำรามได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอาการบาดเจ็บที่น่องของสเตอร์ลิงไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับและเจ้าตัวจะกลับมาฟิตลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์หน้าที่จะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้แน่นอนล่ะครับโดยสภาพทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพราะว่าผู้เล่นอย่างเซคิโอเกโรกุลเบนชามินเมนดี้และก็แฟร์นันดินโยก็จะทยอยกลับมาลงเล่นได้ในสัปดาห์หน้าแล้วล่ะครับ หากคอบอลชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องคนคอบอลและแฟนเพจแมนเชสเตอร์ซิตี้ไทยแลนด์ครับ